สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ ช่องเกษตร rungnirun นะครับผม วันนี้นะครับ ผมจะพามาดูนะครับ การทำบวบนะครับ อันนี้เขาเรียกบวบหอมนะครับ เพราะว่าชุดเก่านี่เป็นบวบเหลี่ยมนะครับนี่ครับ บวบเหลี่ยมนะครับที่ว่าเก็บไปด้วยแล้วครับ ชุดที่ผ่านมานะครับ บวบหอมนี่ครับใช้หลุมเก่านะครับของของบวบ บวบเหลี่ยมนะครับ เพราะว่า เราทำแบบนี้นะครับ ก็ สามารถประหยัดต้นทุนนะครับในการ มัดเชือกแบบนี้ครับ นี่ครับเห็นเชือกไหมครับเชือกที่ว่าเขาใช้ ทำข้างนะครับในการเดิน เครือตรงนี้ครับ อันนี้คือเครือบวบอันเก่านะครับเพราะว่า อันนี้เขาก็ทำรุ่นรุ่นที่สองนะครับ รุ่นแรกจบไปแล้วนะครับ อันนี้คือรุ่นใหม่นะครับ ใครอยากทำนะครับก็ลองทำดูนะครับ ทำครั้งเดียวครับสามารถทำได้หลายรุ่นนะครับ ลงทุนครั้งเดียวครับครั้งแรกครับที่ว่าลงทุนผ้านะครับ ผ้าแล้วก็สายน้ำหยดนะครับ รุ่นสองรุ่นสามเขาก็ใช้หลุมเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่าข้างล่างแบบเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้นะครับ ก็เป็นสายน้ำหยดนะครับนี่ครับสายน้ำหยดนะครับ สายน้ำหยดนี่ก็เป็นผ้านะครับ เขาจะใส่มูลมูลนะครับนี่ครับ อันนี้ก็คือขี้ไก่เก็บนะครับ ใส่ที่ที่ค้างที่เหงานะครับ เพื่อให้ บวบงามมากครับเห็นไหมครับนี่ครับบวบเขางามมากเลยครับ ตอนนี้บวบก็ก็ล้างแทงหน่วยครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ใครอยากจะปลูกก็ลองไปศึกษาก่อนนะครับ เพราะว่าแต่ละคนทำได้ไม่คือกันนะครับผม ผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในในการส่งเสริมนะครับ ถ่ายให้ดูครับว่าเขาทำแบบไหนนะครับ สำหรับคนที่อยากมีรายได้นะครับในการทำการเกษตรนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับไอ้ แปลงที่ว่าเขายังไม่ได้มัดยอดนะครับเป็นแบบไหนนะครับดูนะครับ นี่ครับอันที่ว่าเขายังไม่ทันได้มัดยอดขึ้นขึ้นบนข้างบนนะครับนี่ครับเป็นแบบนี้ครับ บวบก็จะเลื้อยแบบนี้ครับข้างล่างนะครับ เราก็ จะทำการนะครับ มัดเป็นแบบนี้ครับอีกฝั่งหนึ่งครับเขามัดแล้วนะครับ นี่ครับ มัดยอดขึ้นนะครับโดยใช้ เขาเรียกในปุ๋ยครับฉีกนะครับมัดขึ้นนะครับกับเชือกครับเป็นเป็นอย่างเงี้ยครับขึ้นไปข้างบนนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ไอ้ข้างๆครับที่ว่ายังไม่ได้มัดยอดนะครับ นี่ครับที่ว่า เขายังไม่ได้มัดยอดนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ บวบนะครับบวบหอมนะครับ อันนี้คือปลูก ปลูกจากเมล็ดนะครับ นี่ครับ ยังไงก็ เพื่อนๆท่านไหนครับ อยากไปลองปลูกนะครับ ก็ลองไปศึกษาก่อนนะครับ เพราะว่าบวบ นะครับ การทำก็ไม่ยากครับ แต่ก็ไม่ง่ายครับ ก็ลองศึกษาก่อนนะครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ